แม้ว่าจะมีการพยายามเพิ่มฟีเจอร์ AI ที่ใช้งานได้จริงและทัดเทียมคู่แข่งให้กับ Siri แต่เมื่อพูดถึงความสามารถในการแข่งขันในโลกเทคโนโลยีของ Apple ก็ยังมีปัญหาที่ต้องเผชิญอยู่การพัฒนา Siri AI ใหม่ที่เป้าหมายคือการยกเครื่องผู้ช่วยอัจฉริยะให้เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพสูงกลับมีข่าวรั่วไหลออกมาจากภายในว่าการพัฒนามันกำลังเผชิญกับปัญหาด้านประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง เมื่อมีรายงานจากแหล่งข่าววงในว่าเหล่าวิศวกรของ Apple เองกำลังแสดงความกังวลต่อประสิทธิภาพของผู้ช่วยอัจฉริยะเวอร์ชันใหม่นี้ทำให้เราเห็นว่าความหวังในการเปิดตัว Siri ฉบับใหม่อาจต้องเจอกับอุปสรรคสำคัญ Mark Gurman นักข่าวสาย Apple ที่มีชื่อเสียงด้านความแม่นยำได้เผยข้อมูลล่าสุดว่าวิศวกรบางส่วนที่กำลังทดสอบ iOS 26.4 ซึ่งเป็นเวอร์ชันระบบปฏิบัติการที่จะมาพร้อมกับ Siri โฉมใหม่ต่างกังวลเกี่ยวกับประสิทธิภาพการทำงานของมันแม้ว่า Gurman จะไม่ได้ระบุถึงปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเฉพาะเจาะจง แต่จากรายงานก่อนหน้านี้ก็เคยมีข้อมูลว่า ทีมวิศวกรของ Apple ประสบปัญหาในการทำให้ Siri ทำงานได้อย่างราบรื่นในแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนและสำคัญเช่นการทำธุรกรรมธนาคาร แต่เมื่อพูดถึงฟีเจอร์ที่คาดหวังใน Siri ยุคใหม่ก็มีข้อมูลว่า Apple ตั้งเป้าที่จะเพิ่มความสามารถใหม่ๆ ที่น่าสนใจให้กับ Siri เช่น In-App Actions ซึ่งจะสามารถทำงานตามคำสั่งเสียงที่ซับซ้อนภายในแอปที่รองรับได้เช่นการสั่งให้เพิ่มของในลิสต์ซื้อหรือเล่นเพลงจากแอปสตรีมมิ่งและ Personal Context Awareness ซึ่งจะสามารถใช้ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้เพื่อนำเสนอ บริการที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นเช่นการค้นหาพอดแคสต์ที่เพื่อนเคยพูดถึงในแอป Messages การเผชิญกับปัญหาด้านประสิทธิภาพนี้อาจเป็นชนวนเหตุที่อธิบายการลาออกอย่างกระทันหันของ Ke Yang ผู้บริหารคนสำคัญที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าทีม Answers Knowledge and Information AKI ทีม AKI ของ Apple มีหน้าที่สำคัญในการพัฒนาให้ Siri สามารถดึงข้อมูลจากเว็บไซต์มาตอบคำถามผู้ใช้ได้โดยตรง ซึ่งเป็นความสามารถพื้นฐานที่ LLMs ของคู่แข่งอย่าง OpenAI ทำได้เป็นปกติไปแล้ว Craig Federighi รองประธานอาวุโสฝ่ายวิศวกรรมซอฟต์แวร์ของ Apple เคยยอมรับว่าสถาปัตยกรรมดั้งเดิมของ Siri V1 คือข้อจำกัดสำคัญที่ทำให้คุณภาพไม่เป็นไปตามที่ลูกค้าคาดหวัง แต่ก็ไม่ลืมกล่าวถึงว่า Apple จำเป็นต้องเปลี่ยนไปใช้สถาปัตยกรรม V2 เพื่อพา Siri ไปสู่ระดับคุณภาพที่ลูกค้าต้องการ แต่จากรายงานของ Gurman ดูเหมือนว่าแม้แต่สถาปัตยกรรม V2 ก็ยังคงประสบปัญหาในช่วงเริ่มต้นเช่นเดียวกัน ซึ่งถือเป็นความท้าทายครั้งใหญ่ของ Apple ในสนามรบ AI ที่กำลังดุเดือดความสามารถในการแข่งขันของ Apple กับคู่แข่งในโลกเทคโนโลยียังคงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและติดตามต่อไป